ลูกฉันต้องได้เรียนวิทย์ หลานฉันต้องได้เรียนวิทย์ พี่ฉันต้องได้เรียนวิทย์ น้องฉันต้องได้เรียนวิทย์ หลานฉันต้องได้เรียนวิทย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บางอะไร บางอะไร บางอะไร คณะวิทย์คณะวิทย์คณะวิทย์ประเทศ ประเทศ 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 บอกเลยว่าร้อยจัง ร้อยจัง ได้แรง ได้แรงได้แรงได้แรงวิทยา วิทยา วิทยา วิทยาแม่สาวน้อยคนที่เข้ามาเรียนวิทยาแรกๆถือว่าพวกท่านเป็นฮีโร่ของพวกเราถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเราเพราะเราต้องการเงิน เงินเงินเงิน ดังนั้นช่วยกันแชร์คนละหนึ่งหนึ่งหนึ่งช่วยกันกดแชร์คนละหนึ่งหนึ่งโอ้แม่สาวน้อยนี่คือมิติใหม่ของการเรียนวิทยา มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นจากบ้านของพวกเราไม่ว่าคุณจะเรียน เย่เย่โอโอ โอ โอ เย่อ่าฮะ อ่าฮะ เย่เย่ อืมไบโอ ไบโอ ไบโอไบออดไมโคร ไมโคร ไมโครเคมเมทฟิสิก เคม แมท แมทแมทแมทฟิสิก สเตต ไอ ซี ที ไอ ที คอมไซ แมททีเรียล โพลีเมอร์ เคม ไบโอ โอเย เออฮะ เออฮะ แม่สาวน้อยทุกสาขาวิชาเพียงแค่ลงทะเบียนแบบเหมาจ่ายคุณไม่ต้องจ่ายค่าหน่วยกิตแม้แต่บาท บาทบาทไม่ต้องจ่ายค่าหน่วยกิตแม้แต่บาท บาทบาท แค่คุณจ่ายค่าเทอมแบบเหมา เหมาเหมาเหมาแม่สาวน้อยโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเด็กวิทย์ วิทย์วิทย์วิทย์ เรามีโปร โปร โปร โอ้ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเด็กวิทย์ วิทย์วิทย์ เรามีการปิดทุกเทศ ทุกเทศ สั่งจุด จุด จุด คริสต คริสต และ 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 บังอะไร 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 โอ้แม่สาวน้อยนี่คือมิติใหม่ของการเรียนวิทย์ วิทย์ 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 มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นที่บ้านของพวกเราชาววิทย์ วิทย์ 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 ผมเป็นคนบวชวิทย์ฮ่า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  เราอยากให้คุณเรียนวิทยายัง ยัง ยัง มองไปแล้วกันมองไปแล้วกันมองไปแล้วกัน แต่เดี๋ยวก่อนใครมีปัญหา ใครอยากเปลี่ยนภาคเราเปลี่ยนให้ เราเปลี่ยนให้ ใครอยากย้ายภาคเราย้ายให้ ย้ายให้ ย้ายให้ ใครมีปัญหาเรื่องลงทะเบียน ลงทะเบียน สา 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 พักการ พักการ กักตัว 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 สามารถติดต่อได้ที่ที่ พี่ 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 พี่ใครมีปัญหาเรื่องกิจกรรมไม่ครบทุนการ ทุนการ สวัสดิการ สวัสดิการ อาจารย์ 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 แนะแนวให้คำ แนะแนวให้คำ สิบเก้า สิบเก้า ติดต่อป้า ป้า พี่ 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 เย่ อยากได้คน take care ต้องไปห้อง ห้อง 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 อยากได้คน take care ต้องไปห้อง ห้อง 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 alright ฮึกเหิมฮึกเหิมฮึกเหิม